สวัสดีครับ ผมคุณสุขินมาดานนะครับ เจ้าของร้าน DM Fabric นะครับ วันนี้ผมจะมา Live สดแล้วแนะนำสินค้าที่ร้านนะครับ เชิญเลยครับ อันนี้คือผ้าคอตตอนป่านคอตตอนนะครับจากนำเข้าจากอินเดียหมดเลยครับ ทุกอย่างนี่ครับ ผ้าจะมีความบางความพริ้วของมันสีสด ใส่สบาย ผ้านิ่มมากครับ ช่วงนี้ลดราคาอยู่นะครับ ครับต่อมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าชีฟองปักนำเข้ามาจากอินเดีย ผ้าเนื้อชีฟองเกรด A นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อไหมปักเนี่ยครับ ทางด้านล่างก็มีนะครับ เนื้อไหมปัก ขอโทษทีครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งไว้ดีๆ แต่ว่าคุณภาพดีครับ รับประกัน ส่วนเข้ามาก็จะเป็นเนื้อไหมปักเหมือนกันครับ ปักดิ้นทอง ปักเส้นด้ายสีสัน แล้วส่วนฝั่งนี้จะเป็นคอตตอนปักครับ เขาคอตตอน 120 กรัมนำไปพิมพ์ลายก่อน แล้วค่อยเอามาปักทับครับ อย่างนี้ครับ พิมพ์ลายหมดก่อน แล้วค่อยปักทับครับ คือจะมีหลายสีนะครับ จะมีหลายลาย ส่วนอยากจะให้ดูอีกสินค้าตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นผ้าตัดต่อ ใช้เทปมาตัดต่อกันนำไปตัดกระโปรงผ้าถุง เสื้อได้หมดครับ สินค้าตัวนี้ก็ลดราคานะครับ พิเศษมากๆจริงๆ ส่วนนี้จะเป็นลายของมันจะมีหลายลายแล้วจะไม่มีชิ้นไหนซ้ำครับ รับประกันได้ ส่วนถ้าเข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อชีฟองปักนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อชีฟองปักมีเพชรกระจกติด ผ้าจะพลิ้วมาก งานปักจะหนักแล้วก็เส้นด้ายจะไม่ค่อยหลุดครับ รับประกันเกรดครับ ส่วน พวกนี้ก็จะเป็นลวดลายสีสัน 3 มิติ เนื้อชีฟองปักเหมือนกันครับ พวกนี้ก็ลดพิเศษมาก วันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาไลฟ์ต่อ ลดกระหน่ำครับ พวกนี้แน่นอน ส่วนด้านหลังของเราก็จะเห็นว่าเป็นเทป แต่งชาย แต่งเสื้อ ทำเป็นสายกระเป๋าได้หมดครับ มีหลายขนาดตั้งแต่ 1 นิ้วไปถึง 6 นิ้วครึ่งครับ ช่วงนี้ก็ได้ลด พิเศษมาก ลดในเพจของทางร้านด้วยครับ ชื่อเพจ DM Fabric by SM ครับ ต้องมีแฮชแท็กด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูในเพจได้ด้วยว่า ลดขนาดไหน แล้วมีขนาดของมันราคาอะไรมีหมดครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ด้วยครับว่า ลดเท่าไหร่และสินค้าตัวไหนบ้างครับ ส่วนมาต่อไปก็จะเป็น ผ้าคลุมไหล่ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสั่งซื้อในไลฟ์ add ไลน์มาแล้วแค่บอกว่า มาจากทางไลฟ์นะครับ จะแจกฟรี ท่านละชิ้นครับ จะมีให้เลือกนะครับ ลองดูได้ครับ นี่เป็นผ้าไหมแก้วปักมือ งานปักจากอินเดียครับ ผืนหนึ่งยาว2เมตร30กว้าง1เมตรเนี่ยครับ งานศิลปะเลยครับ ของแบบนี้หายากมาก แล้วเกรดแบบนี้หายากมากครับ ส่วนถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็น เห็นสีดำหมดเลยครับ คือพวกนี้คือเนื้อไหมปักครับ เนื้อไหมอินเดียปักนะครับ มันเป็นไหมผสมโพลีครับ คือเกรดของมันเนี่ยนำไปตัดเสื้อกระโปรง กางเกง สวยมาก มีหลายลายนะครับ แต่ ลายละ1ม้วนเองครับ เพราะว่าทางร้านจะไม่ค่อย เน้นจำนวนเยอะ แต่จะเน้นลายครับ ส่วน ถ้ามาฝั่งนี้นะครับ คือ ลาย ที่งดงามมากและเอกลักษณ์ของทางร้านเลยครับ สินค้าพวกนี้จะราคาสูงหน่อย เพราะงานของมันครับ จะเห็นได้เลยครับ งานแต่ละอย่างนี้ แตกต่างมาก ความงดงามของงานทุกอย่าง นะครับ คือจะมีหลายลาย แต่จะมีแค่ลายละและสีละม้วน นี่ด้านหลังนะครับ งานปักเนียบมาก และตัวนี้คือชีฟองซิล มีหลาย ลายหนึ่งจะมีหลายสีแต่จะมีอย่างละม้วน ลองดูได้ครับ ตัวนี้ วันนี้ก็จะลดครับ ปกติราคาสูงมากแต่วันนี้จะลดให้ทางลูกค้าไลฟ์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น เนื้อไหมปัก ไหมอินเดียปักนะครับ สีจะสดใสมากลวดลายจะเยอะ นี่ก็คือแถบชีฟองซิลหมดเลยครับ คุณลูกค้าที่สนใจ แล้วลองดูไลฟ์นี้อยู่ครับ add ไลน์มาได้เลยครับ อันนี้ไลน์ ID ของทางร้านนะครับ แล้วเราจะมีของแถมให้ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปนะครับ